นวดได้ค่ะ ปวดหัวไมเกรน ปวดบ่า เรารีดปวดสะบักนะคะ จะขึ้นเป็นเส้นปวดสะบัก จะทำให้ปวดคอร่วมด้วยค่ะ จากการกิริยาบถที่นั่งทำงานนานๆนะคะ นั่งหน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์ กิริยาบถซ้ำๆเดิมๆทำให้ปวดสะบักปวดบ่าปวดคอ เราต้องมานวดรีดเส้นคลายกล้ามเนื้อนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยงามตา เป็นผู้เชี่ยวชาญการนวดมีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี คลิปนี้นะคะ งามตาจะมารีวิว ปวดคอบ่าไหล่ปวดหัวนะคะ ปวดศีรษะ ปวดหัวไมเกรน อย่าพลาดนะคะ ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ
หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์นานๆนะคะ ลูกค้าท่านนี้มีอาการปวดคอและปวดศีรษะค่ะ เส้นคอนะคะ เส้นนี้เราก็สามารถนวดได้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องแรงมากนะคะ อาการปวดคอ ปวดหัวไมเกรน หากท่านใดไม่มีเวลามานวด แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ ที่สำหรับดูแลโรคออฟฟิศซินโดรมโดยตรงนะคะ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Di-OFFICE ค่ะ ช่วยคลายกล้ามเนื้อ บำรุงสมอง บำรุงสายตาสำหรับท่านที่มีอาการปวดหัวไมเกรนนะคะ เราจะรีดบ่าคลายออกค่ะ เอามือนะคะ มือตรงนี้นะคะ ท่านใดที่คุณหมอท่านใด หากท่านใดสนใจการนวดก็ติดตามคลิปของอาจารย์พลอยงามตาได้ค่ะ มีเทคนิคการนวดสอนนะคะ เทคนิคการนวดเราทำงานจริงค่ะ เอามือกรีดตรงข้อตรงคอนี่ค่ะ เส้นแนวบ่านะคะ ให้ลูกค้านอนหนุนตักเราเมื่อยมือข้างนี้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้มือข้างนี้ กรีดค่ะ ตรงบ่านี่แข็งแข็งเกร็งมากนะคะ ท่านที่นั่งใช้แขนมากๆนะคะ จะมีเส้นบ่าตึงค่ะ แล้วก็จะทำให้ปวดหัว ปวดไมเกรนได้ หากมีอาการแบบนี้แนะนำให้เข้าร้านนวดค่ะ การนวดก็จะช่วยคลายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ได้นะคะ ถ้าหากไม่มีเวลาจริงๆ สั่งดีออฟฟิศจากอาจารย์พลอยงามตาไปทานค่ะ หากอยู่ไกลนะคะ ไม่มีเวลามาทานดีออฟฟิศเหมือนเราได้นวดเลยค่ะ ทานดีออฟฟิศจะช่วยคลายกล้ามเนื้อนะคะทำให้เลือดลมเดินสะดวก ลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อ
รีดนะคะรีด
บ่อยู่
ปวดคอนะคะ อาการปวดหัวไมเกรนเนี่ยค่ะ ทีนี้เราก็มาช้อนใต้กะโหลกนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะปวดสะบัก เราต้องนวดสองข้างนะคะ ปวดสะบักปวดหัวไมเกรนนะคะข้างนี้เราก็ต้องนวดด้วยค่ะ นวดเหมือนกันสองข้างนะคะ หลังจากที่เรานวดสะบักนวดท่าตะแคงท่านอนคว่ำเรียบร้อยแล้วเรามานวด ท่าศีรษะนี่ค่ะเรามานวดศีรษะนะคะ นวดคอ มานวดคลายกล้ามเนื้อตรงบ่าอีกครั้งหนึ่ง บ่าจะมีอาการแข็งเกร็งมากเลย เรานวดสองข้างเหมือนกันแล้วทีนี้เราจะมานวด อาการปวดหัวไมเกรนนะคะหลังจากที่เรานวดคอบ่าไหล่แล้ว เอามือข้างนี้นะคะปลายนิ้วมือช้อนใต้ขอบกะโหลกแล้วก็ดึงเข้ามาค่ะดึงนะคะ ก็ดึง จะช่วยให้ผ่อนคลายใต้ทอยนี่ค่ะท้ายทอยนะคะ อาการปวดท้ายทอยก็จะรู้สึกผ่อนคลายได้นะคะ ยืด เกาะกะโหลกแล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะดึงนะคะมือปลายนิ้วเราเนี่ยดึง มือข้างบนแล้วก็ประคองไว้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็เปลี่ยนมือนะคะทำสองข้างให้เหมือนกัน ดึงขอบกะโหลกขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาคลึงตรงขมับค่ะ หมุนวิธีหมุนนะคะหมุนข้างใน นะคะที่ ขอบหนังศีรษะนี่ค่ะเราหมุนให้หนังศีรษะข้างในเลื่อนตามนะคะ ถ้าหมุนอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ถูกต้องนะคะ ต้องหมุนหมุนลึกๆค่ะนะหมุน ให้หนังศีรษะเลื่อนตามค่ะ นี่นะคะดึง กด อาการปวดศีรษะก็จะรู้สึกดีขึ้นค่ะ เราก็ คลึงตรงศีรษะ ให้รอบๆให้ทั่วๆค่ะทั่วๆศีรษะนะคะ กดกลางศีรษะค่ะ กดนะคะกด จะรู้สึกลูกค้าที่ปวดหัวไมเกรนปวดข้างเดียวก็รู้สึกสบายขึ้นค่ะ ทีนี้นะคะเราจะใช้ปลายนิ้วของเรา นวดใต้คิ้วนี่ค่ะ
คนที่เป็นไมเกรนนะคะ ตรง หัวคิ้วนี่จะเป็นก้อนๆค่ะเป็นก้อนๆคนที่ปวดหัวบ่อยๆนะคะ จะเป็นก้อนๆเราก็คลึง ใช้นิ้วมือของเราค่ะขอบ คลึงตามขอบเบ้าตาค่ะ ช้าๆเนิบๆนะคะ จะรู้สึกผ่อนคลาย